ทำไมเลือกปลูกหลายๆสายพันธุ์นะครับพี่
คือผมชอบทดลองนะ
ชอบ
ไม่ค่อยเชื่อคน
ครับ
ต้องทำถ้ามันล้มก็ให้มันล้มด้วยตัวเองถ้าสำเร็จ
ครับแปลงเนี่ยครับพี่มีทั้ง PT 911มีทั้ง K7 แล้วก็มีทั้ง K62 ทำไมพี่ ลง ทั้ง3เบอร์เลยใช่ไหม
ครับคือเพื่อเปรียบเทียบ สายพันธุ์ว่าอันไหน เจริญเติบโตในพื้นที่ดินร่วนทรายแบบเนี้ย นะครับ
อันนี้ K7
อันไหนจะดีกว่ากัน
อันนี้ K7 พี่
อันนี้ K7 ครับ
K7 K7
นี่ K7
อ๋อ โอ้ต้นนี้ จับต้นอวบพอดีเลยนี่ K62
นี่ K62
K62 ก็สวยนะก็ต้นก็พอๆกัน
ครับ
ตรงนู้น PT 911ฮะ
ครับผม
นี่3แถวเลยครับนี่ K62 นะครับนี่ K62 นะครับขับกระเถิบมาอีกร่องอันนี้ K7 ครับนี่มาอีกร่องนี่ K7 แล้วมาอีกร่องนี่ PT 911นี่ PT 911ใช่
ไม่ต้องแต่งกิ่งเลยนะ PT 911
อ๋อนี่ PT 911ของพี่เองของพี่ดอนเองนะครับมีปลูกอยู่ทั้งหมดกี่ไร่พี่
ไม่ต้องแต่งกิ่ง รุ่นปีครึ่งเนี่ย
ปีครึ่งอย่างแปลงนี้
ปีครึ่ง38
มีปีครึ่งเนี่ย38ไร่
ไอ้38แล้วก็
แล้วมีอะไรอีกครับ
ไอ้ 4-5 เดือนเนี่ยอีก
แปลงข้างหลังนี้
29 ครับ 29แล้วก็ตอ2ที่ได้รับจากคุณพ่อชมวย74ไร่
29 ไร่ คุณพ่อ 74ไร่
ครับผม
ครับ
แล้วก็อนาคตปีหน้าก็จะปลูกเพิ่มอีกต้นฝน26ไร่
26ไร่
แล้วก็ต่อไปอีกประมาณเกือบ100นะครับ
ทำไมเลือกปลูกหลายๆสายพันธุ์นะครับพี่
คือผมชอบทดลองนะ
ชอบทดลองชอบทดลองชอบทดลอง
ถ้าคนพูดจะไม่ค่อยเชื่อ
เอาคน
ครับ
บอกก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อคนง่าย
แต่ต้องได้ทำด้วยตัวเองก่อนจะดี
ไม่เชื่อคนง่ายแต่ใจอ่อนอย่ามาต่อรองราคานะ <laughs>
ครับ ครับ ไม่ค่อยเชื่อคน
ครับ
ต้องทำถ้ามันล้มก็ให้มันล้มด้วยตัวเองถ้าสำเร็จก็สำเร็จด้วยความคิดของตัวเองนะ
ครับ อ่ะคราวนี้ ผมเห็นพี่ วรวุฒิหรือพี่ดอนเนี่ยครับ ในเพจของตลาดไม้ยูคา
ครับ
ครับเห็นพี่โพสต์ให้ความรู้แลกเปลี่ยนบอกเล่าวิถีของคนปลูกต้นกระดาษเนี่ยครับพี่มาจับหรือมาทำตรงนี้ได้ไงพี่
คือเมื่อก่อนผมก็ทำช่อง YouTube
อ๋อ
นะครับเกี่ยวกับนี่แหละยุคไอ้ไม้กระดาษนี่แหละต้นกระดาษ
ครับ
คราวนี้ช่อง YouTube มันขัดข้อง ก็เลยมาโพสต์ในกลุ่มเพื่อให้ความรู้กับ เกษตรกร ปลูกต้นกระดาษเนี่ยคนไหนที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้าง การไถการปลูกข้ามแล้งปลูกต้นฝน
ครับ
นะครับ คืออย่างนี้แหละ
หรือการตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ไถศาสตร์เข้าโคน
เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เกษตรกรเนี่ยเดินพลาด เพราะว่ามันมีหลายคนที่สอบถามหรือว่าคอมเมนต์มาเนี่ยไม่ใช่ว่า จะรู้หมดทุกคนแต่อยากปลูก มีพื้นที่ มีทุน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง
มีที่มีทุนแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ครับ ครับมีเยอะเยอะครับที่ยังอยากปลูกแต่ว่ายังไม่มีความรู้อย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็อาศัยช่องทางนี้แหละ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยได้ มีความรู้ไปพี่ดอนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ดอนขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวติดตามพี่ดอนวรุษถาวรสาลีได้ในทุกช่องทางเดี๋ยวเราจะโพสต์ออกไปขออนุญาตพี่ดอนเอาไปเผยแพร่นะพี่นะ
ครับผมไม่เป็นไรครับครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ